นี่ครับเหยื่อของเราก็เป็นไส้เดือนนะครับ เหยื่อของเราก็เป็นไส้เดือนครับตอนนี้ผมเสียบเหยื่อแล้วครับผม ไปไหนแล้วโอ้นี่ไงมองไม่เห็น เดี๋ยวดูครับต้องไปหาตัวใหญ่ๆนะครับผม โอ้โห มีกินให้ผมบ้างเปล่าเนี่ย เร็วมากเลยครับ โอ้ยังไม่มีใครกินเลยครับมันนึกว่าอาหาร ปลาไม่เคยกินไส้เดือนนะครับ โอ้ไม่มีตัวกินเลย มันเป็นปลากินพืชเนาะ ปกติปลานิลก็กินไส้เดือนอยู่นะครับ แต่นี่เงียบเลย หรือต้องเอาลองเสียบหัวอาหารดู รอสักหน่อยครับรอสักหน่อย มีตอดแล้วมีตอดแล้ว ติดแล้วครับ ติดแล้ว เอาแล้วครับ ปลานิลครับปลานิล นี่แหละผมบอกแล้วว่า ปลานิลเขากินอยู่แล้วครับ ปลานิลเขากินไส้เดือนอยู่แล้วครับ ติดหนึ่งตัวหนึ่งตัว นี่ครับตัวอ้วนเลยครับผม ครับ ตัวแรกครับ นี่ครับไส้เดือน พร้อมอีกแล้วนะครับ ลงอีกครั้งหนึ่งครับ จะมีปลามากินให้ผมไหม กรึบ เดี๋ยวมันลุมแต่มันไม่กินหรอกครับมันเป็นปลากินพืช ได้อีกหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว เป็นปลาตะเพียนนะครับผม ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ลุ้นครับครั้งที่สาม โอ้โห ทำไม เล็กจังเลย เอาน้ำลึกๆก่อน ติดดีแล้วครับโอ้โห ค่อยๆครับโอ้ เป็นปลานิลครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ติดอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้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  นี่ครับเป็นปลานิลนะครับเป็นปลานิล ครับ สุดยอดครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวที่สองแล้วก็พอแล้วครับ หน้าทีมงานเราน่าจะ พอดีกินแล้วครับอิ่มแล้วครับ ตอนเที่ยงของเราครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ปลานิลครับเราก็เอาแค่นี้แหละนะครับ แบ่ง คณะทีมงานของเราแล้วก็ เด็กๆที่มาทำงานนะครับให้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปให้อาหารปลาต่อเลยครับผม ครับให้อาหารเลยครับทีนี้ให้อาหารปลาครับ พอแล้วครับสำหรับปลาเรา ให้อาหารต่อเลย เลี้ยงเขาไว้ ปลาเราพอมีอยู่ครับพอมีอยู่ ก็เลี้ยงให้อาหารไปเรื่อยๆ อยู่ใกล้ๆก็เยอะนะครับ มากินอาหารเร็วครับเร็วพวกนี้เร็ว จะไปไหน <laughs> โอ้ ตัวนี้กระโดดไปละ ได้ยินเสียงเพื่อน อ่ะแล้วคันที่สองครับคันที่สอง เดี๋ยวให้อีกนะครับเดี๋ยวมันไม่อิ่ม ปลากำลังกินครับกำลังโตเลย ดูครับ แข็งแรงทีเดียวครับดูการเข้ากินอาหารแล้ว โอ้มีปลาในอยู่เนี่ยตรงนี้ สีทองอยู่ใต้น้ำ นวลจันทร์มาแล้วครับ นี่ครับใกล้ๆนี่ เข้ามา น่าจะอิ่มแล้วครับ